สวัสดีค่ะ ยายจอยสิมาเฮ็ดน้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง พริกยายจอยอบแล้วเนาะ น้ำพริกปลาแห้งกินกับลวกผักพี่น้อง เฮ็ดไว้กินมื้ออื่นสิไปเก็บเห็ดกับหมู่ สิห่อข้าวไปกินป่า ว่าซั่นว่า ยายจอยก็เลยสิเฮ็ดน้ำพริก ตำพริกก่อนพี่น้องจ๋า ขั้นแรก ปลายายจอยก็อบไว้แล้ว หอม หอมนั่นกระเทียม หอมหัวใหญ่ยายจอยก็อบเรียบร้อยแล้ว น้ำบักขามยายจอยก็ต้มไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ยังแต่ตำพริก ขอตำพริกก่อนเลยพี่น้องจ๋า ตอนนี้เอาหอมกระเทียมที่อบไว้เนาะเนาะ ลงตำอีก ตำให้แหลกพี่น้อง มันมืด ปลาแห้งลงเหมือนพี่น้อง ปลาแห้งที่อบไว้กรอบๆ เอาหัวทิ้งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เฮาตำหอมกระเทียมพริกขั่วแล้วอบ เอา <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ปลาลงอีก ใส่ปลาแห้งหลายๆ พี่น้อง มันแซ่บ กรอบมากพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งนี่ โอ้ย <laughs> โอ้ย กล้องข่อยหมุนพี่น้องเอ้ย โขลกต่อพี่น้อง ตำปลาให้ละเอียด เอาจั่งมาปรุงบัดนี้ ปรุงใส่น้ำปลาแดก <laughs> ใส่ผงนัว ใส่น้ำบักขามเปียกของพี่น้องเนาะ ยายจอยว่าสิใส่กะปิล่ะ บัดนี้บ่ได้อบกะปิ ลืมคาวอบกะปิพี่น้อง เลยสิบ่ใส่ดอก ไปใส่น้ำปลาแดกแทนเนาะค่ะเนาะ ตำปลาให้เพิ่นแหลกๆ ก่อน น้ำพริกปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ขอตำก่อนจ้ะ โอ้ย กล้องข่อยล้มแหมพี่น้อง ซื้อขาตั้งกล้องใหม่พี่น้อง ขาตั้งกล้องอันนั้นมันหัก ยายจ่อยไปคมล้มล้มล้มคุบคุมเลยหักพี่น้อง บาดนี้ขาตั้งกล้องอันนี้มันเบาเนาะ โทรศัพท์มันหนักบัดนี้ มันเลยนั่น <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ตำให้มันแหลกๆก่อนพี่น้องจ๋า ตำปลาแห้งมันแหลกๆเนาะ น้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องจ๋า หอมๆปลาแห้งซะหรอ ยายจ่อยขอใส่กลิ่นแมงดาลงไปนำพี่น้อง น้ำพริกแมงดาผสมอีกก่อน เอากลิ่นมันเนาะค่ะเนาะ เอากลิ่นน้ำพริก เอากลิ่นแมงดา ผสมลงไป ดัดแปลงเอาพี่น้อง เฮาบ่มีกลิ่นแมงดา เฮาก็เอาน้ำพริกแมงดาเนี่ยมาผสมอีก ผสมกันเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นกลิ่นแมงดา ก็ตำให้มันละเอียดละเอียด ตำละเอียดแล้วพี่น้อง จะไปใส่น้ำบักขาม น้ำบักขามที่ต้มไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ตั้งนวลมันโลด เสียดาย ปรุงด้วยน้ำปลาร้าล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่น้ำปลาแดกลงไป จักสองช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะเค็ม แต่ว่ายายจ่อยคือร้านบ่เค็มดอก ใส่ผงนัว ผงนัวใส่หลายอย่างหน่อยพี่น้อง โอ้ย โคเละ โคเละ โขก โขก คนให้เข้ากันเนาะเนาะ บ่แม่นบองปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกปลาแห้งเด้อพี่น้องจ๋า หอมแมงดาบัดนี้ หอมหวนๆเลย บัดนี้ คลุกเข้าในครกบัดนี้พี่น้อง ยายจ่อยบ่ทันใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หอมแมงดาพี่น้อง เอาซิมก่อน ขาดเค็มพี่น้องจ๋า ยายจ่อยสิเติมเกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือพี่น้อง มันขาดเค็ม บ่เค็มพี่น้อง เพราะว่าอันปลาแห้งเพิ่นบ่เค็มเนาะค่ะเนาะ เอาเกลือใส่ ยายจ่อยบ่ใส่น้ำปลา บ่อยากให้เพิ่นเป็นน้ำเนาะ ให้เพิ่นแข็งๆแบบนี้ โอ้ หอมบัดนี้พี่น้อง น้ำพริก น้ำพริกปลาแห้ง เอามาคนข้างนอก ยามเฮากินเฮาก็โรยด้วยหอมบัดนี้ กินกับลวกผักพี่น้องจ๋า แซ่บๆ ซิมก่อน ได้แล้วพี่น้องจ๋า แซ่บแล้ว ใส่เกลือลงไปพอดีเลย ยายจ่อยบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือแทน แล้วก็น้ำปลาแดก เพราะว่าอันยายจ่อยบ่ได้อันอบกะปิเลย บ่เอากะปิดิบใส่พี่น้อง ลืมอบกะปิแหม ถ้าอบกะปิยังสิแซ่บ คือสิหอม แต่นี่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง นี่ น้ำพริกปลาแห้ง เอาบัดนี้พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วบัดนี้ บักอึก็นึ่งสุกแล้ว ผักก็นึ่งสุกแล้วพี่น้อง ผักกาดอยู่สวนยายจ่อยนี่ล่ะ นี่ กินกับน้ำพริกปลาแห้ง มาเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้ว นี่มะระพร้อมพี่น้อง นี่มะระด้วย มะระหน่วยหนึ่ง แต่ว่าหลายโพด เอามาหน่วยเดียวเนาะ เนาะ บักอึน้อยก็หลายพี่น้องเอ้ย หลายคัก บักอึน้อยก็ได้ นี่ แล้วแล้วพี่น้องจ๋า น้ำพริกปลาแห้งกินกับลวกบักอึ นึ่งบักอึ <laughs> ลวกบักอึพะนะ ลวกผัก แล้วก็บักมะระ มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้กินนำกันแซ่บๆ จ้า ยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ เฮ็ดน้ำพริกปลาแห้ง ใส่กินแมงดานำเด้อค่ะเด้อ จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ยายจ่อยเป็นผู้เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆ ซับ ขอบคุณทุกๆ ไลค์ ขอบคุณทุกๆ แชร์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆ กำลังใจจ้ะ ที่มอบให้ยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ